Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
นี่คือนักโปรเจกต์ที่ว่า
ครับ
นะคะ หนึ่ง ขอ สัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ
น้ำตาแตก
ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ ก็จะมีแค่คุณคนเดียว
โอ้ยคีย์คืออะไร
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
โอ้ยเป่าไม่ทันค่ะ เบน
เป่าอะครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อันนี้ให้มาริวใช่ไหม มาริว
อย่าลืมซื้อยาลดความอ้วนมาตามที่หลัง
มาริวขออะไร
ด้วยนะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เอาไว้เจอกันงานหน้านะครับ
ไปหาพี่ฝนไปหาพี่ฝนไปหาพี่ฝนเค้กมาเค้กมา
ใจเย็นใจเย็นพี่